ครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องหินเจียแบบตั้งโต๊ะนะครับ ก็หลักๆมันจะมีอุปกรณ์ก็คือมอเตอร์ตัวนี้ตรงกลางนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นวงล้อหินเจีย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกชิ้นงานนะครับสำคัญมากตัวนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการ จับแล้วกันจับผลจับชิ้นงานนะครับอันนี้สังเกตว่าปลายมันบี้อยู่นะครับ เราก็จะจับชิ้นงานวิธีจับชิ้นงานนะครับ ยืนให้มั่นนะครับ จับชิ้นงานจับแนบลำตัวอย่างนี้ แขนแนบลำตัวนะครับ วางชิ้นงานกับแผ่นรองชิ้นงานนะครับ แล้วค่อยๆใส่เข้าไปที่แผ่นเจียชิ้นงานนะครับ อย่าถ้าจับอย่างนี้จะเป็นค่าค่ามาตรฐานมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าจับแบบอย่างนี้หรืออย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับต่อการสะบัดหรืออันตรายต่อชิ้นงานนะครับ อาจจะกระเด็นใส่หน้านะครับ เดี๋ยวมาทดลองเจีย เดี๋ยวจะมาทดสอบการเจียกัน โอเค ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ นี่คือชิ้นงานนะครับ หลักๆจะมีเท่านี้นะครับ สำหรับเครื่อง เครื่องเจียหินเจียแบบตั้งโต๊ะนะครับ